ไปดูทางสีชมพูที่ตอนแรกว่าไฟแรงมากนะคะ เชียร์กันตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดพิธีนะคะตอนนี้ก็กำลังนั่งรอดูโชว์อยู่ค่ะ เอาค่ะจับภาพไปที่กลางสนามเช่นเดิมนะคะ ดูทางสีเหลืองเช่นเดิมนะคะ มีตอนนี้ก็สีเหลืองก็โอ้โหเสียงกรี๊ดเต็มที่ค่ะสีเหลืองตอนนี้ทั้งสนามก็กรี๊ดเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่วงโย
นะคะ ก็เริ่มการแสดงแล้ว สังเกตจาก conductor นะคะ หุ่นบิ๊กบึ้มมาก ซึ่งความสามารถ เนี่ยใหญ่เหมือนตัวนะคะ
เอ้คุณพูดนี่คุณแบบว่าคุณคิดว่ามันแบบ จะทำให้แบบว่ามีใครแบบไม่พอใจหรือเปล่าคะ
ไม่ มันคือแบบว่าแซวเล่นๆขำๆกันเราไม่ซีเรียสนะ
ค่ะถ้าเกิดว่าพวกเราสองคนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขณะนี้นะคะ ผู้ทำการแสดงก็ได้ร่ายรำธงนะคะ มองจากมุมนี้สวยงามมากนะคะ สังเกตที่ conductor ค่ะ สังเกตที่ conductor กลางนะคะ เป็นอะไรที่สวยมาก เก่งนะคะ conductor เดี๋ยวเราดูค่ะจับตาดูดีๆนะคะตื่นเต้นช่วงตื่นเต้นมาถึงแล้ว นี่คือวงดนตรี วงโยธวาทิตที่ทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียน โด่งดังในเรื่องของการดนตรีนะคะ สังเกตได้จากเสียงกรี๊ดนะคะว่าวงดนตรีของเราเป็นยังไงคะวงโยของเรา popular มากๆ
เสียงกรี๊ดเริ่มมา ซึ่ง วงโยของเรานี่มีเพลงเปลี่ยนทุกปีค่ะ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเนื้อเพลงทำนองเพลงนี้ก็ฮึกเหิมนะ
ฮึกเหิมค่ะ
เพราะมากเลย
ใช่แล้วมีการจัด เขาเรียกว่าอะไรคะจัดแถวจัดระเบียบได้โอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นรูปที่มองจากมุมบนจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะตะกี้เป็นรูปสามเหลี่ยมตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยม พร้อมเพรียงกันอย่างมากค่ะวงโยธวาทิต ว้าวตบมือดังๆให้กับวงโยธวาทิตของเราเลยนะคะ
ก็เป็นการจบการแสดงชุดแรกนะคะ สวยงามพร้อมเพรียงกันดีค่ะ
ค่ะ เฮ้กองเชียร์แต่ละสีเขาสมานสามัคคีที่วงโยธวาทิตนะคะ
แต่จับตาดูให้ดีนะคะปีนี้เขาพัฒนาเริ่มขึ้นมีกองชุดนะคะสังเกตที่กองชุด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะโชว์อย่างไรกับกองชุดค่ะ
เอ๊ะกองชุดนี่เกี่ยวกับ conductor ป่ะคะ
เกี่ยวสิเพราะว่ามันต้องดูควบคุมจังหวะทำนอง
ไม่หรอกค่ะเห็นคุณแซว conductor มาดิฉันก็เลยอยากแซวบ้างแต่ไม่รู้จะแซวอะไรดี
ก็จากหุ่นนี่แหละค่ะ
อ๋อจากคุณก็ไม่มันก็ใกล้เคียงกับดิฉันนะคะสงสัยดิฉันจะแย่กว่าซะอีกมั้งเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
แน่นอนค่ะเราน่ารักแบบธรรมชาตินะคะไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอย่างใด conductor ของเราก็น่ารักค่ะ
ถูกต้องอย่างยิ่งค่ะ
ว้าว
มันมีภาษามือด้วย
น่ารักค่ะ
สังเกตคน color guard คนแรกนะคะหุ่น firm ทีเดียวนะเซ็กซี่
คนไหนวะ
นั่นแหละคนแรกเป็น เสียงกรี๊ดเริ่มมาค่ะ
จับตาดูช็อตนี้นะคะ อาจจะเป็นช็อตเด็ดของวงโยธวาทิตในปีนี้ก็ได้
เริ่มหลอมรวมเข้ามาแล้วค่ะ แต่คนตีกลองเขาก็ฝีมือดีเหมือนกันนะ
ค่ะเก่งรอบด้านไงคะ
มีฮุลาฮูปมาด้วย คงจะแปลกตามากทีเดียวเพราะว่าแต่ก่อนเคยใช้แต่ธงนะคะปีนี้แหวกแนวใช้ฮุลาฮูปค่ะ
เอ๊ะฮุลาฮูปนี่มันเป็นวงกลมๆอาจจะสื่อความหมายถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียวก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นวงกลมๆไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว
เดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์หัวหน้าวง นะคะจะได้รู้ความหมาย ของเพลงนี้
ใช่ สังเกตคนตีกลองนะคะ มันในอารมณ์มาก
Conductor ก็ได้อารมณ์ไปพอๆกับกองนะคะ
ใช่แล้ว
รู้สึกว่าเราจะแกล้ง conductor เขามากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะร้องไห้เอานะคะ
อ้าวพวกนี้ต้องมีอารมณ์ร่วมเว้ย
แหมคุณคะหลุดนะคะคุณขา
จบไปอีกการแสดง
นี่คือการเพลงต่อไปแล้วนะคะ
ดู intro ขึ้นมาก็ถ้าจะแบบมันคือเหิมดีนะคะ
สวยงาม จัดเรียงเป็นแถวหน้ากระดานแล้วค่ะ โอ้สังเกตดูดีๆว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เสียงกรี๊ดมาจากรอบๆสนามเชียวค่ะตอนนี้
บ่งบอกถึงศักยภาพของโรงเรียนเรานะคะ เอ๊ะ ทำนองเพลงนี้คุ้นๆปะ
ใช่ใช่ทำนองเพลงนี้คุ้นนะคะ เคยได้ยินเพลงนี้เป็นเพลงที่ตื่นตาตื่นใจ ในความทรงจำมากๆ
ใช่ใช่ หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นทำนองเพลงนี้นะคะ เป็นที่คุ้นหูคุ้นตาทีเดียว
เต้นได้ปะ สังเกตไหมคะว่าจะมีพระเอกอยู่หนึ่งคนในวงโยธวาทิต
ซึ่งก็คือ คน
กระติกสองใบใหญ่ๆป่ะที่อยู่บนห้องมา
ไม่แล้วของไอ้โบมันเป็นกระติกเหลืองแล้วมันก็มีแก้วพลาสติกสีเหลือง
ไม่เอาลงมาใช่หรอ
ยังไม่
เราไม่เอาใจ เราไม่มีตื่นตาใจ นะคะ ไม่มีใครยอมใครอะค่ะถึงไหนก็ยอมไม่มีการยอมใครอะค่ะก็เต็มที่นะคะ วันนี้อลังการงานสร้างมากนะครับสีเหลืองนะครับ
ดังลั่นมาก ตอนนี้เขียวแดงฟ้าม่วงเหลืองเอาแล้วค่ะแข่งกันกรี๊ดแล้วตอนนี้ดังลั่นจอมสุรางค์นะคะตอนนี้
ฟุตบอลนะครับ
ค่ะตอนนี้การแสดงของสีเหลืองเจ้าภาพกีฬาสีปีนี้กำลังเดินเข้ามาสู่สนาม เพื่อจะทำการแสดงโชว์ให้แก่ทุกคณะสีได้ชมกันนะคะ
จากที่สังเกตการแล้วอาจจะเป็นการฟ้อนรำนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดสีชมพู สีม่วง สีเหลือง สีฟ้า อาจจะหมายถึงสี ของพวกเราชาวจอมนะคะ แต่ละคณะสีก็อาจจะเป็นได้ค่ะ
เอ๊ะเขาจะมี